มัสมั่นแกงแก้วตา หอมยี่รารสร้อนแรง ชายใด ได้กลืนแกงแรงอยากให้ ใฝ่ฝันหา <laughs> สวัสดีครับได้เวลาที่แมนจะมาเจอกับคุณแล้วนะครับ <laughs> แมนธนรัตน์กิตยาการครับประจำการอยู่ที่นี่ครับ Thai Cooking Class ของ Blue Elephant ครับภัตตาคารอาหาร Blue Elephant บนคฤหาสน์พระพิทักษ์ชินประชาจังหวัดภูเก็ตของเรานี่แหละครับ นอกจากคุณจะอิ่มอร่อยได้กับอาหารแบบว่า Royal Thai Cuisine ครับจากมาดามโอ้โห มาดามนูรอซกมณีสเตเป้ที่กลั่นกรองแล้วคัดอาหารอย่างดีมาให้คุณได้ทานอย่างอิ่มอร่อยตั้งแต่ 11 โมงครึ่งเรื่อยไปถึง 4 ทุ่มครึ่งยาวกันไปเลยที่ Blue Elephant ครับเรายังมี Thai Cooking Class นะครับที่สอนอาหารไทยไปถึงขนมไทยด้วยเปิดทุกวันเลยนะครับที่นี่ครับ Blue Elephant 076 354 355 ถึง 7 นั่นเองนะครับอยู่กับแมนในวันนี้แน่นอนครับคุณอยู่กับรายการ Black Box ครัวมั่วนิ่มวันนี้จะมั่วนิ่มแค่ไหนแล้วอะไรจะอยู่ในกล่องดำนั้นคือเรื่องที่เราต้องค้นหา แล้ววันนี้แขกรับเชิญของแมนไม่ธรรมดาครับเพราะครัวที่เชิญมาในวันนี้คุณเอสรันสมรักครับ
สวัสดีครับพี่แมน
คุณเอนี่เป็น Managing Director หรือว่า
ใช่ครับเป็นหนึ่งในคณะบอร์ดบริหารภูเก็ตเพิร์ลกรุ๊ปครับ
บอร์ดบริหารของภูเก็ตไข่มุกหรือว่าภูเก็ตเพิร์ล
ครับผม ใช่ครับ
อยู่ที่สปัม
อยู่ที่สปัมครับพี่แมน
ตอนนี้ไม่ใช่สีน้ำเงินแล้วอ่ะ
กำลังจะปรับเปลี่ยนโฉมครับ
<laughs> ปกติเนี่ยเวลานัดใครไปที่นั่นบอกว่าตึกสีน้ำเงินน้ำเงินน่ะแต่ว่าตอนนี้กำลังปรับเปลี่ยนยกใหญ่เลย
เป็น ใช่ครับจะทำเป็นตึก4ชั้นครับครบวงจรมากขึ้น
ครับ ตั้งแต่ทำมงกุฎให้นางงามจากทั่วโลก ก็เกริกไกรใหญ่โต
นิดนึงครับพี่แมน
นะครับวันนี้คุณเอครับเป็นแขกรับเชิญของ Black Box ครัวมัวนิ่มครับเป็นไงบ้างครับคุณเอนี่เกี่ยวข้องกับการทำอาหารอยู่บ้าง
นิดหน่อยครับ
ไม่หน่อยนะฮะ ต้องบอกว่าตอนที่คุณเอไปเรียนที่ต่างประเทศ ไปเรียนที่อเมริกา
ใช่ครับ อเมริกาครับ
ได้ไปอยู่ในครัวเขาด้วยอะไรยังไง
ก็เรียนไปแล้วก็อยากหาประสบการณ์ครับก็เลยทำงานเล่นๆไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ทำอะไรเล่นๆครับ
ก็ทำร้านอาหารไทยนี่นะครับบางวันวันดีวันร้ายก็ได้ไปทำในครัวบ้างทำ appetizer บ้าง
หลังจากนั้น
ออกมาเสิร์ฟบ้าง
อยู่ไปอยู่มาเขาให้ลงกระทะเลย
<laughs> ใช่นิดนึง
คุณจะมาบอกว่าคุณธรรมดาได้ยังไงแต่ที่สำคัญคือวันนี้ผมไม่ปล่อยคุณให้รอดแน่ๆ
กลัวมากครับพี่แมนบอกตรงๆ
จะเป็นอะไรในกล่องดำแล้ววันนี้เชฟผู้ช่วยของเราสองคนจะเป็นใครเชฟพี่เลี้ยงจะเป็นใครสักครู่กับ Black Box ครัว มัวนิ่ม กลับเข้ามาที่ Black Box ครัวมั่วนิ่มของเรานะครับแล้ววันนี้เชฟพี่เลี้ยงของเราทั้งสองคนของแมนและเอก็คือเชฟสุธีระซื่อตรงสวัสดีครับเรียกง่ายๆว่าเชฟอะไรครับ
เชฟกล้าครับ
เชฟกล้านะฮะกล้าไหมครับ <laughs> อยู่ที่ Blue Elephant นี่เชฟกล้าทำอะไรบ้างฮะ
เป็นอยู่ starter อยู่กับ stir fry ครัวผัดครับ
ครัวผัด
แล้วก็ทั่วไปครับ
stir fry แล้วก็ starter ด้วย
starter ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ
ไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่ว่าฝีมือนี้แบบว่าต้องเท่าไหร่แน่ไม่งั้นอยู่
แต่ประจำอยู่ครัวผัดครับ
Blue Elephant ไม่ได้นะครับ เอาละครับวันนี้เราคงต้องมาดูแล้วว่าใน Black Box ของเรานี้คืออะไร
ตื่นเต้น
จับไป และวันนี้ <laughs> ในกล่องดำนี้ก็คือตึง
โอ้
โอ้
โอ้ย
ซี่โครงหมูถูกไหมฮะ
ใช่คุโรบุตะครับ
คุโรบุตะด้วยอ่ะ
หมูดำครับ
ไม่ใช่ซี่โครงหมูธรรมดา ซี่โครงหมูคุโรบุตะ
เอาละสิพี่แมน
เธออะคุ้นเคย
เปล่าไม่คุ้นเคย
ที่อเมริกาเนี่ยเขาทำกันตลอดตายแล้ว เอ้าลุยกันเลยกับ Black Box ได้เวลาม้วนนิ่มแล้วล่ะครับ